แม่แตงโมเชื่อกระติกเป็นคนโพสต์ยันในเครื่องมีอีกเยอะ วันนี้ 21 พฤษภาคม 65 แม่ของแตงโมได้เปิดเผยถึงประเด็นเฟซบุ๊กของแตงโมโพสต์ภาพผู้หญิงคล้ายกระติกหันหลังยืนบนเรือเกิดเหตุโดยมีข้อความระบุว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้วางใจโดยแม่บอกว่าเท่าที่รู้ตนทราบว่าคนที่มีรหัสของแตงโมมีอยู่3คนคือกระติกแอนนาฮิปโปแต่ส่วนตัวเชื่อว่ากระติกคนเดียวที่เป็นคนโพสต์รูปและข้อความดังกล่าวซึ่งรูปนี้เป็นรูปกระติกหันหลังและแตงโมเป็นคนถ่ายให้เองเพราะตอนนี้โทรศัพท์ของแตงโมอยู่กับตนและตนก็เคยเปิดเห็นรูปที่โพสต์มาก่อนหน้านี้แล้วโดยเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนโพสต์อีกเพราะมีอีกหลายๆรูปมากนางพนิดายังบอกอีกว่าตนไม่รู้ว่ากระติกโพสต์แบบนี้เพื่ออะไรแต่ถ้าจะให้เดาคาดว่าเป็นการประชดประชันหรือสำนึกผิดกับแตงโมหรือไม่เนื่องจากใกล้ถึงวันเผาร่างของแตงโมแล้วอีกทั้งเจ้าตัวเพิ่งจะโดนข้อหาเพิ่มร่วมกันประมาทซึ่งติดคุกหลายปีอาจจะเป็นความรู้สึกแค้นลึกๆและต้องปั่นป่วนสังคมอันนี้ตนก็ไม่ทราบจริงๆแต่เชื่อว่าต้องมีเจตนาอะไรสักอย่างซึ่งตนยืนยันไม่ติดใจอะไรและหากเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำไปจะไม่ไปถามไม่ไปคุยอย่างเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ